คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอสซันเดอร์เช่นเคยนะฮะ มากับเกมนักรบโรมัน Roma อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ผมอยากได้สิงโตนะ ผมอยากฟันฟาดฟันสิงโตว่ะ เออ จากที่เมื่อวานผมเล่นแล้วเนี่ยแม่งก็สนุกดีนะ เออ ปะ เรามาลุยเลยดีกว่าเด้ว่าผมเนี่ยจะได้ฟาดสิงโตหรือเปล่านะ เออ ผมไปถามอะไรนะแอนหนูนาแล้วบอกว่า เข้า combo เนี่ยไม่ใช่เข้า combo ดิเข้าโบนัสเนี่ย แกบอกว่ายากเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เกินใจผมหรอกฮะ มา โบะเข้าไป โต๊ะเข้าไปห้าแถว ยังไงครับผม บวกมาสามร้อยห้าสิบนะ ก็ลืมบอกนะว่าผมเอางบประมาณ ห้าพัน บาทนะ แต่ว่าผมไม่รู้จะผมปั้นกำไรถึงเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็แบบ เออ อยากให้มันแบบโบบะพัมเบ้อะ อ่า สาวๆทักแชทมาอีกแล้ว ก็ปิดไว้ก่อนนะฮะ เอ้ย โบะมาร้อยหนึ่ง คือถ้ามันจริงๆมันก็สนุกนะครับผม แต่ว่าอัตราการจ่ายมันเนี่ยมันจะน้อยเป็นนิดนึงนะ แล้วไม้มึงเนี่ยก็คือสูงสุดแค่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย โอ้โห บางทีเข้าแบบห้าแถวเมื่อกี้นะ มันฟันมาแบบได้แค่ร้อยเดียวก็มีนะครับผม เออ ผมก็งงว่าทำไมคนถึงเล่นเยอะเหมือนเดิมแหละ แต่พอลองเล่นด้วยตัวเองก็มันก็สนุกดีนะ อุ้ยติดวายกับสิงโตฮะ โบะเข้ามา ฟันดิ เออ ไม่ฟันอะไรสัตว์ จริงๆมันน่าจะเป็น action ด้วยนะ แบบว่ามีไอตัวไอ้นั่นน่ะ นักรบมาฟันอะไรเงี้ย แบบตอนที่มันหล่นเนี่ย โล่มาครับผม ดาบต่อเปล่า เฮ้ย เข้าฟรีเหลือสองครั้ง โบะ อุ้ยโบนัส เนี่ยผมอยากได้โบนัสมากเลยนะ อยากฟันสิงโตว่ะ ยังไม่เคยฟันกับเขาเลย แต่ว่าไม่รู้วันนี้จะมีดวงได้ฟันหรือเปล่านะฮะ ไปฮะ ก็ถ้ากำไรมันเกินมาเนี่ย สัก สองสามพันเนี่ย ผมก็จะพอแล้วนะ เพราะว่า Roma เนี่ยเฉียบปันยากจริงๆนะ ขึ้นไม่ได้ สองสามพันเนี่ย ก็น่าจะคุ้มแล้วฮะ ก็คงต้องหนีแล้วครับ ถ้าไม่หนีก็ไม่ได้นะ ก็ตอนนี้ผมเล่นมานะ กำไรผมได้แค่ห้าร้อยเองนะเนี่ย อ่ะ มาบวกไปแล้ว เป็นเท่าไหร่เมื่อกี้ อุ้ย แวบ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 เยอะอยู่นะเมื่อกี้ ฟันมาเก้าร้อยครับผม เชี่ย เอาอยู่นะ วันนี้ครับผม ไปกันต่อครับ อุ้ย เต็มแผงไอสัตว์ สามร้อยห้าสิบบาท เนี่ยจริงๆมันน่าจะได้ประมาณสักห้าร้อยเลยนะ หาย หายไปละ สวย แต่มันได้แค่เนี่ย ไม่กี่บาทนะครับ โห แต่ว่าวันนี้มาอยู่นะ แต่รู้สึกว่ามันจะหน่วงไปนิดนึงนะ ไอเชี่ยหมาที่ไหนกัดแก้มมึง เออ เวน ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่านะแต่ช่างมันเถอะนะเราเรียวๆอยู่แล้วนะครับผมไป ก็ผมไม่ได้กดเทอร์โบนะฮะ แต่ก็อยากกดอยู่นะแต่ว่าไอ้เหี้ยมันเซิร์ฟมันหน่วงนะก็แบบมีค่าเท่ากันละมั้งถ้ากดไม่กดไอ้เหี้ยโลมาเนี่ย เฮ้ยได้มาแล้วครับผมจะ เจ็ดพัน แล้วนะ กำไรเอ่อจะ สองพัน แล้วนะแต่ว่า Roma เนี่ยเป็นเกมที่ได้มาแล้วก็หายไปนะเพราะว่าอัตราการแตกการจ่ายมันเนี่ยมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะ ผมก็งงว่ามันเอากำไรมาจากไหนวะแบบถ้ามันแตกเยอะอะไรเงี้ย มันก็ได้แหละแต่มันต้องแบบว่า combo อ่ะเออน่าจะเน้น combo นะเนี่ยปุ๊บหนึ่ง combo ติดเป้า ไม่ติด ผมว่าเป็นเกมที่เน้น combo เว้ยกับฟันสิงโตแล้วก็เข้าอ่า free spin เออมันต้องอย่างนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท แน่เพื่อนๆดูนะ เมื่อกี้มี หกพัน กว่าปุ๊บเรากดไป สองสาม ครั้งไม่เข้าเนี่ยเห็นไหม ลดลงมาเหลือ ห้าพัน กว่าบาทคืนแล้วครับผม อ่าอุ้ย เสียดายนะเมื่อกี้โบนัสสองตัวแล้วขออีกตัวเดียวจะได้ฟันสิงโตแล้วนะ เฮ้ยแต่ว่าหน้าแม่งสวยมากนะวันนี้มาล่าสิบเนี่ย โอ้โห ไปกันต่อ จริงๆมึงไม่ต้องมีเอฟเฟกต์ไอ้เด้งเหรียญก็ได้นะเสียเวลากูนะ ไปสวยครับผม โบะเข้ามาเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้ มึงไม่ต้องมีก็ได้ปะ ไปฮะ auto สิบครั้ง โล่มาเปล่า อืมไม่ติดนะ มงกุฎนี้ได้เยอะนะครับ โบะเข้ามา ไม่เคย combo ต่อเลยนะ ไปฮะ โอ้โหเหลือ สี่พัน แล้วจาก หกพันแปดร้อย เมื่อกี้องุ่นป่ะสวย combo สอง combo สามมา ไปครับผม ต่อเปล่าไห ปุ๊เข้ามา combo สี่ป่ะ องุ่นต่อไหม นั่น องุ่นอีกทีหนึ่งป่ะ big win ครับผม อ่าพันเจ็ดครับผมวู้ เพิ่งได้นะติด free spin ด้วยครับผม น่าจะเลิกนะถ้ามันแบบ ปั่นไปถึงแบบประมาณสัก แปดพัน ได้นะ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะ อันนี้ยอดรวมมันอยู่ที่ประมาณจะ สองพัน แล้วครับผม ก็รวมกับ หนึ่งพันสี่ร้อย ไปนี่ก็น่าจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย ละ เอ้ย หกพัน โหเหลือสองครั้งไม่น่าถึงมา ขอแค่ช็อตเดียวแบบบึ้มๆมา อุ้ย โล่มา ดาบมาเต็มแผงครับผมหายต่อหายต่อ โป๊ะ หายอีกทีเปล่า ไม่ได้ว่ะ จบที่ สองพันแปดร้อย ครับผมโอ้โห ไป จริงๆจะหนีก็หนีได้นะครับผมแต่ว่าไอ้เหี้ยมันได้อยู่นะ ผมว่าหน้าแม่งสวยว่ะขอไปต่อสักนิดนึงแล้วกันนะ กำไรพันสองพันเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วครับผมเนี่ยนะ บวกมาประมาณนี้นะครับผมไป ไม่รู้ว่าจะปั้นขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งหรือเปล่านะแต่ว่าผมอยากได้ประมาณสัก แปดพัน ก็ได้อะ สวยๆนะ แปดพัน นะ หล่นลงมาครับผม ขออีกสักบวกมาอีกพันหนึ่งแล้วกันนะ ไปครับ ไปครับ อุ้ย เชี่ยอะไรเมื่อกี้ What ดูไม่ทันนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ได้อะไรอะวายกับสิงโตเหรอ ไอ้เชี่ย โอ้โห เอ้า กูไปกดต่อ เมื่อกี้ได้ เก้าพัน แล้ว ไอ้สัตว์ กลับมาคืน กลับมาคืน กลับขึ้นมาคืนก่อน เร็ว เมื่อกี้ลั่นนะ ไปกดต่อ ไอ้เชี่ยเอ้ย ถึงมั้วะ กลับมาคืนก่อน กลับมาคืนก่อน โอ้โห มือพี่ลั่นไปเอง อ่ะ เต็มแผงรอบนี้ถึงอยู่นะ สวย ถึงปะวะ อีก อีกนิดเดียว นิดเดียว โอเคครับผม กลับมาคืนครับ เอาแล้ว หนีครับผมอย่างนี้นะ ยังไงก็แบบต้องหนีนะ ผมมองไม่เห็นนะ ไม่ใช่มองไม่เห็นนะ มองไม่ทันนะว่า มันได้อะไรวะ ไอ้เชี่ยที่มันแตก สองพัน นะครับผม เอาละฮะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และดูกันเยอะนะครับผม วันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม กับ Roma ในรบคนเดิม บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ